ทำแผนไว้แล้วว่าจะใช้
อืม
60 นะ เหล็ก 90 นี่งานก่อสร้างนะคะผู้เฉพาะงานก่อสร้างนะ
จ้ะ อ่าครับ
เหล็กตอนทำแผนมาดิบดีเลย
อืม
90 ถึงแน่
แน่นอน
วัสดุครุภัณฑ์อื่นก็
อืม
60 ถึงแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไประหว่างก่อสร้างปรากฏว่า
หกสิบเป๊ะอ่า
เอ้ยเหล็กไทยขาดตลาดทุกคนใช้เหล็กไทยหมดเลยไง
อืม อืมอืมอืม
เหล็กไทยขาดตลาดพัสดุวัสดุครุภัณฑ์บางอย่างขาดตลาดในไทย
ครับ
ไม่สามารถหาสินค้าไทยมาใช้ในงานนี้ได้ทำให้ปริมาณเนี่ยไม่ถึง
อืม
90ทำให้มูลค่าไม่ถึง 60%ต้องทำยังไง
ครับ
กรณีนี้นะคะ หน่วยงานจะต้องไปแก้ไขสัญญา
อื
เพื่อลดเปอร์เซ็นต์ไอ้ที่บอกว่า
ม
90 กับ 60 เนี่ยลดน้อยลงมา
เอ้ยอย่างนะจินนิดนึงคือเมื่อสักครู่จินบอกว่าในส่วนของไอ้ภาคผนวกสองกับสามเนี่ยสามารถปรับแก้ไขได้ตลอดเวลาแต่คำว่าปรับแก้ไขเนี่ยก็ต้องย้อนไปเรื่องของการปรับแก้ไขสัญญาเปอร์เซ็นต์ด้วย
ค่ะ ใช่ ก็ต้อง เปอร์เซ็นต์ เซ็นยังอยู่ในนั้น
แล้วก็แก้ไขสัญญาด้วยเพื่อให้มันสอดรับกันอย่างนี้ป่ะครับ
ถูก ถ้าภาคผนวก2ถ้าการแก้ไขภาคผนวก2กับภาคผนวก3ที่เป็นแก้ไขรายการในแผนไม่ต้องแก้ไขสัญญาค่ะ
ครับ อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเพราะว่ามันเป็นแค่ตัวรายการพี่ม่อนนึกอย่างที่พี่ม่อนบอกเมื่อกี้บอกว่าก่อนที่เขาจะเอาของมาคณะกรรมการตรวจรับต้องตรวจรายการเพราะฉะนั้น
ครับ ตรวจรายการก่อน
การที่เขาจะเอาอะไรมาลงให้เราเราต้องพิสูจรายการก่อนว่าเอ้ยมันใช่จริงตามสเปคหรือเปล่า
ครับ อือฮึ
กรณีพวกนี้ถ้ามันไม่ใช่เราก็ให้เขาไปเปลี่ยน
อืม
มันก็ไม่ถือเป็นการแก้ไขเปลี่ยนแปลงสัญญา
อ๋อ โอเคอะ
มันคือการตรวจคุณภาพตรวจ เขาเรียกอะไรคุณสมบัติ
ตรวจ คุณสมบัติผลิตของวัสดุที่มาใช้ว่าตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่า
ถูกต้องใช่ค่ะ แต่พี่ม่อนอย่าลืมว่าแม้ว่าจะเปลี่ยนไอ้ตรงภาคผนวกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่เปอร์เซ็นต์มันยังต้องไม่เปลี่ยนก็คือ90 กับ60มันต้องยังคงอยู่เสมอ2ก้อนนี้
อืม ครับครับครับก็คือต้องยึดหลักของไอ้กฎกระทรวงฉบับนี้แหละ
ถูกต้องใช่
60 90อันนี้คืองานก่อสร้าง
ใช่ ถูกค่ะ แต่ถ้าเกิดอย่างที่เจนบอกว่าวันหนึ่งเหล็กขาดตลาดในไทย
อืมอืม
วัสดุครุภัณฑ์อื่นขาดตลาดในไทยทำให้โครงการนี้ไอ้เหล็ก 90% เนี่ยใช้ไม่ถึงหรือ 60% เนี่ยก็ไม่ถึง
อ่าอ่า
แต่หมุดในสัญญามันกำหนดว่าต้องถึงถูกไหมคะ
อืมอืม
กรณีนี้ถ้าเกิดจะไปแก้ไขสัญญาเพื่อให้ใช้เหล็กน้อยลงจากเดิม 90 เหลือ 70 จาก 60 เหลือแค่ประมาณสัก 50 อันนี้ต้องไปแก้ไขสัญญาเพื่อเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าที่ต้องใช้ในประเทศให้มันลดน้อยลง
อืม อื ม อืมอืม
ไม่อย่างนั้นก็คือส่งมอบงานกันไม่ได้ว่ามันก็ยัง 90 60 90 60 อยู่แบบนั้น
อ๋อโอเคเฮ้ยนิดนึงนิดนึงคุณจิน
แต่ว่าไอ้ตัวรายการแก้ได้
ผมมีถ้านั่งมีประเด็นนิดนึง ตอนแรกที่บอกว่าถ้าไม่ถึงเนี่ยมันสามารถ
ขอ
ต้องไปขอใช่ไหมครับในประเด็นนี้ต้องขอไหมขอไหม
โอเคพี่ม่อนถึงบอกว่าถ้าพี่ม่อนรู้ตั้งแต่แรกว่าพี่ม่อนจะใช้เหล็กไม่ถึง 90 เมื่อกี้ไม่รู้ถูกไหมถ้าไม่รู้คือต้องเขียนว่า90เพราะเรามั่นใจที่บอกว่ามั่นใจมากว่าจะได้90 มั่นใจว่าจะได้60ก็เขียนในสัญญาเลยว่า 60และ90แต่ปรากฏเหตุมันเกิดขึ้นภายหลังจากลงนามในสัญญา
แต่เมื่อกี้ไม่รู้เมื่อกี้ไม่รู้ อืมไม่รู้ อืม ครับ อ่าเรียบร้อยแล้วงานกำลังจะเดินแล้วเนี่ยเดินแล้วอ่ะ
เคสเนี้ยเข้าช่องแก้ไขสัญญาแต่ไอ้ตอนที่ต้องขอผู้มีอำนาจเหนือเนี่ยเรารู้ตั้งแต่แรกว่าเหล็กมันไม่มีในไทย
อ๋อเพราะเคสนี้ถ้าไม่รู้ผมเข้าใจถูกป่ะนะ
พี่มันนึกออกไหม ค่ะ
ถ้าเป็นสรุปที่คุณจินพูดเมื่อกี้คือไม่ต้อง
ถูกค่ะไม่ต้องขอเหนือขึ้นไปถูกเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้ารู้ก่อนตั้งแต่เบื้องต้นต้องขอผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไป
อ่าโอเค ครับ อ่า โอเคโอเคเข้าใจ
แต่ถ้าเกิดมั่นใจว่ายังไงก็ถึงไม่มีอะไรที่จะไม่ถึงเลยมั่นใจมากเขียนไปปุ๊บปรากฏตอนปลายสุดท้ายต้นปลายทางมันไม่ถึงเคสเนี้ยเข้าเรื่องแก้ไขสัญญาไม่ต้องขอผู้มีอำนาจเหนือ
อืม จ่ายแล้วโอเคครับ
ก็ให้อนุมัติเรื่องของมาตรา 97 ตามพรบแก้ไขสัญญาปกติ
อ่ะ โอเคได้ได้ครับ
นะคะ